สวัสดีครับ นี่คือครูโลกกว้าง สารคดีการเรียนรู้ที่เพื่อนครูดูแล้วสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการสอนในห้องเรียนได้ครับ เพียงแต่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี แล้วดาวน์โหลดสารคดีตอนที่อยากจะนำมาใช้นะครับ โดยมีอาจารย์พิเศษ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนและการศึกษาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์มาช่วยวิเคราะห์ครับ อาจารย์ครับวันนี้เป็นตอนกำแพงเมืองจีน อาจารย์เคยไปกำแพงเมืองจีนไหมฮะ
เคยไปค่ะครั้งเดียว
อ๋อเหรอครับ ครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็คงจะได้เห็นของจริงสัมผัสมาแล้วนี่
ครั้งเดียว
น่าจะวิเคราะห์ได้ดีขึ้นไหมครับ
ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
คือไปส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้เดินบนกำแพงนะคะ
อ้าวเหรอฮะ
ได้ขึ้นแค่บันได
อ๋อ
ก็เรียกว่าที่สุดของชีวิตแล้ว
<laughs> เหนื่อยที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ
เหนื่อยที่สุดแต่ว่า
ครับ
ก็ภูมิใจว่าได้ไปถึง
อ๋อ
The Great Wall นะคะซึ่งเป็นสมัยหนึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ
ครับ ครับ
ที่เราบอกว่าหนึ่งในเจ็ดสิ่งอ่ะ
จริงๆก็ยังเป็นอยู่นะฮะ แต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคยุค
เออ ในยุคนั้น
ยุคเก่าใช่ไหมฮะ
นะคะยุคใหม่ก็โอ้มีสิ่งมหัศจรรย์อีกหลาย
ครับ อ่าอีกเยอะ ไปไปถึงเห็นของจริงนี่มันมันยิ่งใหญ่เหมือนกับที่เราก่อนไปคาดหวังหรือรู้มาก่อน แต่พอเห็นของจริงนี่ยิ่งใหญ่มากไหมฮะ
ยิ่งใหญ่แล้วก็ ตอนนั้นนะถ้าเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ลึกถึงความเป็นมาเนี่ยเราจะไม่ซึ้ง
ครับ อ๋อ
อาจารย์จะบอกตรงๆว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ลึกหรือและให้ความรู้โดยตรงเราจะไม่ซึ้ง
ครับ
โดยเฉพาะเราจะไม่ซึ้งในประวัติศาสตร์
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าให้เด็กเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยการที่สืบค้นนะคะหรือใช้วิธีทางประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ อืม
เด็กจะอินก็คือว่าจะรู้ลึกแล้วก็เมื่อรู้ลึกมันก็จะอินแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ
อืม ครับ ครับ
นะคะและสำคัญที่สุดก็คืออยากจะสืบค้นต่ออาจารย์มองตรงนี้นะคะ
อืม หมายถึงว่าก่อนจะไป ถ้ามีโอกาสได้ไป ก่อนจะไปเนี่ยสืบค้นข้อมูลอ่านเตรียม
สืบค้นข้อมูล
ตั้งคำถามอะไรเตรียมเอาไว้
ใช่ ใช่หรือ
พอไปถึง
แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ยมันจะอินแล้วมันจะเข้าใจเข้าใจมันจะจินตนาการเห็นภาพ
อ่า อืม อ่า ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าได้ดูสารคดีเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นในเรื่องของ
อืม ครับ
เอ่อเน้นกลุ่มสาระการเรียนรู้จริงๆอะนะคะก็คือกลุ่มสาระ
ครับ
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ครับ
โดยเฉพาะในสาระสำคัญคือสาระที่สี่ที่ว่าด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์
อืม ครับ อ๋อ
มันก็จะเน้นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ เรื่องราวของ ในเรื่องของเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็บุคคลสำคัญในอดีต
ครับ
รวมทั้งเรื่องของอารยธรรมของโลก
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องไปยังสาระที่ห้าที่ว่าด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของภูมิอากาศภูมิประเทศ ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สำคัญที่สุดสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ
อืม ครับ
กำแพงเมืองจีนเนี่ยแล้วก็จะได้รู้เรียนรู้ประวัติของตัวนี้
ครับ อืม
แต่ขณะเดียวกันมันก็ไปสัมพันธ์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆอีกเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยโหโดยตรงเลย
อ๋อ ใช่ครับ
ทั้งแปดสาระเลยตั้งแต่สิ่งมีชีวิตกับกระบวนการดำรงชีวิต
อืม อืม
ไปถึงสารและวัสดุซึ่งเกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้ทำกำแพงเมืองจีนอย่างเงี้ย
ครับ อืม
จนกระทั่งถึงเรื่องแรงและการเคลื่อนที่เรื่องของพลังงาน
ครับ
และไม่หยุดที่นี่นะคะเรื่องของวิถีชีวิตของกำแพงเมืองจีนเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เรียกว่าคือบูรณาการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางด้านวิทย์คณิตหรือกลุ่มทางด้านภาษา
อืม อืม ครับ ครับ
นะคะและที่สำคัญที่สุด
การงานอาชีพและเทคโนโลยีล่ะ
โอ้การงานอาชีพเนี่ยตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยีมากมายถ้าศึกษาในอดีต
<laughs> ครับ
สองพัน ปีที่ผ่านมาเนาะ
อืม ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่เห็นเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ถ้าได้ดูจะเข้าใจเข้าใจว่า
อืม
มันเป็นความปวดร้าวของ ทหารที่ต้องออกรบนะ
ครับ
แล้วเป็นความปวดร้าวและทุกข์ทรมานของประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามแต่จะต้องมาช่วยในงานสงครามนะคะอันนี้ก็จะเห็นชัด
อืม ครับ อืม ครับ
แต่พอวิวัฒนาการผ่านมาเดี๋ยวท่านคุณครูท่านผู้ชมติดตามสารคดีที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งมหัศจรรย์ในยุคใหม่เนาะเรื่องอะไรนะ
อืม ครับงาน
ที่ เราก็จะมีเรื่องนี้ด้วยเนาะ
นวัตกรรมงานก่อสร้างใช่ไหมในปักกิ่ง
อ่าที่โอ้โหนั่นน่ะมันใช้เทคโนโลยี
อืม ครับ
การล้มตายจึงน้อยมากนะคะ
อืมเกิดในเมืองจีนเหมือนกันแต่เป็นคนละยุคสมัยเทคโนโลยีต่างกัน
อืมคนละยุคสมัยใช่
ใช่ไหมฮะ
นะคะก็จะเห็นว่าความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยทำให้มนุษย์ฉลาด
ครับ อืม
แล้วก็ลดเรื่องของการใช้แรงงานแล้วก็ลดเรื่องของความเจ็บปวดความทรมาน
ครับ ครับอู้ได้หลากหลายเรื่องเลยฮะ
นะคะได้หลากหลายเรื่อง
ครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครับเราจะเรียนรู้จากกำแพงเมืองจีน
นะคะ
แล้วนำเอาสิ่งนี้ไปเป็นสื่อการสอนในห้องเรียนได้อย่างไร ชมตอนแรกเลย
หลายศตวรรษที่แล้ว มีการคุกคามที่น่ากลัวต่อโลก กองทัพนักรบร่อนเร่ได้ออกเร่ร่อนจากเอเชียกลางเพื่อสังหารและปล้นสะดมจากยุโรปไปสู่ญี่ปุ่น พวกเขามีชื่อเสียงเสียงเรื่องความโหดร้าย
เขามีชื่อเสียงเรื่องความโหดร้ายและการทำลายล้าง
และการทำลายล้างเป็นมองเป็นมองโกจอมจอมโหด
เป็น โหด พวกฮั่น
พวกฮัน พวกเขาทำลายทุกอย่าง แต่บางครั้งก็ถูกกำจัดเอง ในการรักษาอาณาจักรโบราณ วิศวกรชาวจีนได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้น และพวกเขาก็ทำได้ พวกเขาได้สร้างป้อมขนาดใหญ่ที่แตกต่างจากที่โลกเคยเห็น
นี่คือจุดสังหารซึ่งนรกจะถูกปลดปล่อย
มันเป็นด่านที่น่าเกรงขามของจีน ในการป้องกันศัตรูที่น่ากลัวจากทางเหนือ กำแพงเมืองจีน สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการสร้างป้อมปราการนับพัน และหอสังเกตการณ์กว่า หนึ่งหมื่น จุด เป็นการสร้างสิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ ผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้ง บนหุบเขาที่สูงชัน เข้าไปในเหว และแม้แต่ในน้ำ
กำแพงเมืองจีนยิ่งใหญ่มากในทางตะวันตก รวมถึงความสามารถของชาวอียิปต์ในการสร้างพีระมิดด้วย
มันเป็นมหากาพย์ของความสำเร็จ และเป็นความสำเร็จที่ได้มาจากความทรมาน หลายแสนคนต้องเสียชีวิตในการสร้างกำแพงนี้ โดยถูกบังคับให้ทำงานเยี่ยงทาสจนตาย ซึ่งเป็นความเผด็จการที่โหดเหี้ยมที่สุด
คนที่สร้างกำแพงนี้มีความยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว
กำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เหลือเชื่อที่สุดของมนุษยชาติ แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นี่คืออนุสรณ์แห่งความอัจฉริยะ หรือหลักฐานของโศกนาฏกรรมกันแน่ ปักกิ่งปี สองพันห้า เหนือประเทศจีน ภาพจากดาวเทียมได้เปิดเผยบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
สายตาอิเล็กทรอนิกส์
เป็นภาพของสิ่งมหัศจรรย์โบราณของโลก กำแพงเมืองจีน ความจริงแล้วมันถูกสร้างโดยราชวงศ์ต่างๆมานานกว่า สิบหก ศตวรรษแล้ว เป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มีอนุสาวรีย์ใดบนโลกที่ใช้ความคิดมากมายและสร้างตำนานที่ยาวนานเช่นนี้ บ้างก็กล่าวว่ากำแพงเมืองจีนนั้นยาวไปรอบโลก แต่การคำนวณความยาวที่แท้จริงคือ หนึ่งหมื่น ไมล์ เป็นระยะทางเท่ากับจากไมอามี่ไปขั้วโลกเหนือ นี่คือตำนานขนาดใหญ่ใช่หรือไม่
เราจำได้ว่าชาวจีนนั้นสร้างกำแพงเมืองจีนไว้มากมาย หากว่าเราเอามันมารวมกัน มันอาจจะเป็นระยะทางมากกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตร หรือ สามหมื่นห้าพัน ไมล์
เส้นศูนย์สูตรของเส้นรอบโลกนั้นคือ สองหมื่นห้าพัน ไมล์ หรือ สี่หมื่น กิโลเมตร มันคงไม่มีวัสดุอย่างเพียงพอแน่นอน และยังมีการกล่าวว่า คุณสามารถเห็นกำแพงเมืองจีนจากดวงจันทร์ได้ด้วยตาเปล่า จริงหรือ
จีนส่งมนุษย์ขึ้นไปบนอวกาศคนแรกในปี สองพันสาม เนื่องจากคำถามนี้และผมคิดว่าเขาจะพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าใช่ผมเห็นกำแพงเมืองจีนโอบล้อมโลกของเราเอาไว้แต่น่าแปลกใจมากเมื่อเขาบอกว่าไม่เลย แต่ที่น่าสนใจก็คือนักบินชาวอเมริกันซึ่งเป็นนักบินในยานอพอลโล สิบเจ็ด ที่เข้าร่วมด้วยบอกว่า เมื่อผมหันกลับมาที่โลก ผมมองผ่านหน้าต่างออกมาและผมก็เห็นกำแพงเมืองจีนและบอกว่าคุณต้องมีสายตาที่ดี และรู้ว่าต้องมองไปที่ใดด้วย
บนพื้นดินนั้น วิลเลียมลินเซ่ นักภูมิศาสตร์เคยเห็นกำแพงเมืองจีนมากกว่าคนอื่นๆเขาเดินจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง สำหรับเขา การบอกว่ากำแพงที่ยิ่งใหญ่นั้นแทบไม่ต้องตัดสินใจเลย
นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกและผู้คนก็ใฝ่ฝันจะมาที่นี่เดินให้ได้สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง ผู้คนจะได้เห็นกำแพงนี้ไปทางตะวันตกเป็นระยะทาง สองพัน กิโลเมตรไปทางตะวันออกเป็นระยะทาง สามพัน กิโลเมตรซึ่งจะเป็นทางโค้ง เราจึงไม่รู้ข้อเท็จจริง และสำหรับผมกำแพงเมืองจีนนั้นเออมันยิ่งใหญ่มากมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกและเราก็ยังรู้น้อยมาก
เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน เมื่อชายคนหนึ่งสร้างประเทศจีนได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว
ฉินชื่ออูตี้เป็นจักรพรรดิคนแรกของจีนเขาขึ้นครองราชย์โดยได้ทำสงครามกับรัฐอื่นๆที่เกิดขึ้นมานานถึงสองร้อยห้าสิบปี
จินซีฮ่องเต้
และเอาชนะคู่แข่งกลุ่มสุดท้ายได้เขาจึงสถาปนารัฐของเขาเป็นรัฐแรกของจีนนั่นเป็นสาเหตุที่เรียกว่าจีนตามชื่อของเขา
แต่การอยู่รอดของจีนนั้นจินซีฮ่องเต้ ต้องรับมือกับความท้าทายอื่นที่น่ากลัวคือโจรขี่ม้าที่ปล้นมาตามชายแดนทางเหนือ เป็นศัตรูที่สามารถโจมตีได้ทุกที่แล้วแยกย้ายกันไปตามทะเลทรายและภูเขา
สิ่งที่พวกเขาขโมยนั้นไม่เพียงแต่เป็นอุปกรณ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงพวกทาสและทำลายล้างโดยการสังหารหมู่อีกด้วย
จักรพรรดิคนแรกของจีนนั้นได้แก้ปัญหาโดยวิธีที่น่าทึ่งเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากเขาสกัดกั้นหยุดการเดินทางของโจรด้วยกำแพงขนาดใหญ่ เขามอบหมายภารกิจที่เหลือเชื่อนี้แก่ชายผู้ที่โหดเหี้ยมพอๆกับเขาคือแม่ทัพเหมิงเทียน โดยการสร้างป้อมปราการที่แข็งแรงตลอดชายแดนทั้งเหนืออย่างรวดเร็ว วิธีก่อสร้างนั้น จะต้องง่ายและราคาถูก นับเป็นโชคดีที่ชาวจีนนั้นมีสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว พวกชาวนาก็ใช้เทคนิคเดียวกัน คืออัดดินลงไปในกรอบจนกระทั่งมันแข็งเหมือนหิน แต่ภาพที่เห็นนี้คือแรงงานที่เหนื่อยล้าและทุกข์ทรมาน แม้จะใช้ชาวบ้านทั้งหมดที่มีแต่ สี่สิบห้า นาทีผ่านไปเราได้กำแพงสูงขึ้นเพียงสองนิ้วหรือห้าเซนติเมตร
จากเหตุผลเริ่มต้นในการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนนี้เพื่อป้องกันข้าศึกลุกรานครับ แต่ตอนนี้จะมาเป็นสื่อในการสอนของเพื่อนครูเนี่ย อย่างที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ เอาไปสอนอะไรได้บ้าง แล้วควรจะกลุ่มสาระการเรียนรู้ไหนดีฮะอาจารย์
อืมเอ่อถ้าถ้าจะจะเน้นเฉพาะคลิปนี้นะคะความจริงถ้าเราได้เพื่อนครูได้ติดตามคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเห็นภาพรวม
ครับ อืม ครับ
เพราะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยไม่ได้สร้างในสมัยแรกคือสมัยจักรพรรดิคนแรกเท่านั้น
ครับ
แต่สร้างในหลายสมัย
อืม
ทำให้มีกำแพงเมืองจีนเนี่ยยาวมากเลย
ครับ
นะคะ
เราไปทุกที่นะฮะ
ไปทุกที่
ขึ้นเขาลงห้วยลงเหวในน้ำมีหมด
นะคะ ใช่
ครับ
ภูเขาสูงชันใน
อืม
เหวในหุบเขารวมทั้งลงในน้ำอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นภาพตรงนี้ก็จะทำให้เห็นประวัติศาสตร์เป็นยุคสมัยการที่เราจะจำประวัติศาสตร์ได้เราต้องเกิดความซาบซึ้ง
ครับ ครับ
และสำคัญที่สุดเราต้องเชื่อมโยง
อืม
ไอ้การความซาบซึ้งและความเชื่อมโยงเนี่ยเป็นสิ่งที่ครูเอาไปใส่ให้เด็กไม่ได้หรอก
เด็กต้องสร้างขึ้นเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะต้องอาศัยกาลเวลาในการที่จะสั่งสมให้รู้เข้าใจยอมรับแล้วก็ตระหนัก
ครับ อื ม ครับ
จนกระทั่งเกิดเป็นจิตสำนึกและเกิดความความรักเวลาที่เราจะจัดการสอนเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยอยากให้เพื่อนครูได้คำนึงว่า
ครับ
เรามีหน้าที่ต้องสามารถสร้างรางรถ